ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีพี่กุ้งนะคะท่านผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะคะพี่ๆจาก Unithai ค่ะท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนคณะครูบาอาจารย์และน้องๆโรงเรียนที่เป็นได้ยินชื่อมานานมากแล้วก็รอวันนี้มานานมากแล้วค่ะน้องๆโรงเรียนวัดบัวโรยสวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงน้องเลยสวัสดีค่ะ น่ารักมากเด็กๆมองหน้าพี่เบสนะคะแต่โรงเรียนน้องทางเข้าพี่เบสเห็นป้ายบริษัทหนึ่งใหญ่มากๆเลยชื่อบริษัท Unithai ค่ะพี่เบสไม่รู้จักบริษัทนี้มาก่อนเลยค่ะจนวันหนึ่งท่านผู้บริหารท่านหนึ่งท่านดูพี่เบสออกไปรายการโทรทัศน์พี่เบสออกรายการทีวีมาแล้วนะออกสัก20รายการได้ค่ะสุริวิภา VIP ผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงครอบครัวเดียวกันเจาะข่าวเด่นของคุณสรยุทธ์ข่าว5หน้า1ข่าวค้นรับอรุณออกสัก20รายการได้ค่ะแต่น้องไม่เคยดูใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะ น้องรู้ไหมลูกบริษัทนี้เขาดูแล้วท่านผู้บริหารของบริษัท Unithai อะค่ะก็บอกว่าติดต่อผู้หญิงคนนี้ให้หน่อยพี่เบสได้มีโอกาสเข้าไปพบท่านแล้วก็พบทีมงานของท่านที่บริษัทและท่านก็บอกว่า อยากสนับสนุนให้พี่เบสได้อบรมเยาวชนให้เป็นคนดีน้องฟังเหตุผลนะคะ ท่านบอกว่า เยาวชนดีๆจะได้ลุกขึ้นมายืนแทนผู้ใหญ่ที่มีในปัจจุบัน และเงินงบประมาณทั้งหมด Unithai เป็นคนสนับสนุนหมดเลยน้องคิดเหมือนพี่เบสไหมคนบางคนชาติตระกูลสูงลิ่วเลยค่ะการศึกษาสูงส่งแต่ทว่าจิตใจต่ำการศึกษาและชาติตระกูลก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เลย หากแม้คนบางคนเรียนโรงเรียนวัด ชาติตระกูลต้อยต่ำการศึกษาเล็กน้อยแต่หัวใจไม่ต่ำตาม คนคนนั้นมีอนาคตก้าวไปได้ไกลมาก พี่เบสขออนุญาตเชิญคนสักคนหนึ่งมาทดสอบเด็กบัวโรยสักหน่อยค่ะขออนุญาตเชิญสักคนหนึ่งแล้วกันนะคะขอเชิญน้องคนนี้นะคะน้องแก่แล้วเลยค่ะน้องคนนั้นแหละค่ะตั้งใจฟังมากเชิญค่ะปรบมือหน่อยค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์คนที่ตั้งใจหน่อยแล้วกันชื่ออะไรคะ
พีทครับ
ชื่อจริงมีไหมคะ
อมรเนตรบุญเดียงครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
พีท
อยู่มอะไรคะ
ม.1
ม.1 โอ้โห คุณไปม.6 แล้วนะคะ พีทพี่ถามอย่างนี้นับถือศาสนาอะไรพีท
พุทธ
ถามจริงนับถือศาสนาพุทธรู้จักศีลห้าไหมคะ
รู้
รู้ข้อหนึ่ง
ไม่ได้
โอ้ตาย น้องคะม.1 นี่มันต้องจำได้แล้วนะเว้ยแล้วโรงเรียนอยู่ใกล้วัดแค่นี้พระเสียใจนะคะป่านนี้เจ้าอาวาสนั่งร้องไห้แล้วลูกข้อหนึ่งห้าม
ฆ่าสัตว์
ข้อสอง
ลักทรัพย์
ห้ามลักทรัพย์ข้อสาม ห้าม ปะ พฤติ พี่บอกหมดแล้วค่ะ ห้ามประพฤติผิด
ในการ
ในอะไรนะคะ ในการบ้านแกสิ ในการข้อสี่ ห้ามพูด
ห้ามพูดเท็จ
ข้อห้า ห้าม
ห้ามดื่มสุรา
และ ห้ามดื่มสุราและของมึนเมาเอาอย่างนี้น้องมองตรงมาทางนี้สิลูกขอสัญญาณเงียบน้องๆผู้หญิงน่ารักมากตั้งใจฟังลูกน้องๆผู้ชายสี่คนนั้นเขาฟังทุกคนฟังแล้วค่ะน้องมองตรงมาทางนี้นะน้องดูผู้ชายคนนี้นะท่องศีลห้าไม่ได้ถามว่าพี่เบสแปลกใจไหมไม่ค่ะ เด็กๆเดี๋ยวนี้ท่องศีลห้าไม่ได้แล้วก็บอกพี่ว่าลืมท่องมานานแล้วครับพอพี่เบสถามว่าทำข้อไหนได้ทำข้อไหนไม่ได้น้องดูหน้าพีทเงยหน้าดีๆครับพี่ค่ะอุ้ยคอหายไปไหนครับพี่คะ คนอะไรมีตัวแล้วก็มีหัวเลย น้องดูพีทนะพีทเนี่ยท่องศีลห้าไม่ค่อยได้แต่พอพี่ถามว่าทำข้อไหนได้ทำข้อไหนไม่ได้น้องเห็นพีทไหมเขาตอบตามความจริง คนเราจะเป็นคนดีได้ต้องยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นน้องว่าจริงไหมคะ ไม่ดีก็รู้ว่าไม่ดีดีก็บอกว่าดีถูกต้องไหมคะผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะคะพี่ชื่นชมผู้ชายคนนี้มากเพราะเขาน่ารักมากจริงๆเด็กผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นหนังสือหนึ่งเล่มหนังสือเล่มนี้ดูหน้าปกแล้วไม่น่าอ่านเลยค่ะ แต่เด็กๆถ้าเด็กๆตัดสินหนังสือที่หน้าปก ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก น้องจะไม่ได้อ่านหนังสือดีๆบางเล่ม และน้องจะไม่ได้รู้จักคนดีๆบางคน น้องดูพี่เบสสิลูกกว่าพี่เบสจะเอาชนะตัวเองมาเป็นนักพูดที่คิวแน่นเอียดมีค่าตัวนะ น้องรู้ว่าในอดีตมีแต่คนชี้หน้าแล้วดูถูกหน้าตาอย่างนี้นะหุ่นแบบนี้นะการศึกษาแค่นี้เนี่ยนะจะเป็นวิทยากรได้ พี่เบสใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองไม่นานค่ะ 13-14 ปี และน้องดูผู้ชายคนนี้สิ เขากำลังเดินตามรอยพี่ตรงที่ว่าเรามีต้นทุนข้างนอกไม่ดีหรอกค่ะ แต่เราจะกลัวอะไรถ้าต้นทุนข้างในเราดี น้องจ๋ามองหน้าพี่สิจ๊ะ คนมีเงิน10 ล้าน100 ล้านรู้ได้ยังไงว่าเขาดีจริง ใช้กระเป๋าใบละ300,000รู้ยังไงว่าเขาไม่ชอบดูแคลนคนอื่น ใส่รองเท้าคู่ละหลายหมื่นรู้ยังไงว่าเขาไม่เหยียบย่ำคนอื่นเมื่อมีโอกาส อย่าตัดสินคนที่ข้างนอกนะลูกนะ โลกใบนี้มันวุ่นวายเดี๋ยวยิ่งโตน้องจะยิ่งรู้ค่ะ สุดท้ายมีเงินก็ใช่ว่าจะมีความสุข สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขคือ เราถามใจตัวเองแล้วเราบอกตัวเองได้ว่า ฉันยังเป็นคนดีน้องเอ้ยถ้าเรียนโคตรเก่งแต่ห่างไกลคุณธรรมขนาดนั้นพี่เบสว่าสู้ไปเป็นคนกวาดขยะที่ไม่เคยโกงสักบาทแต่กวาดสะอาดที่สุดในโลกจะยังดีกว่าค่ะเห็นด้วยปรบมือเลยค่ะ น้องจ๋า น้องบอกว่าพี่เบสอย่างนั้นผมลากันไปกวาดทั้งโรงเรียนเลยได้ไหมน้องใจเย็นๆค่ะพี่เบสแค่เปรียบเทียบว่าขอสัญญาณเงียบสิลูกน้องจ๋า น้องจ๋า น้องจ๋า ฟังพี่เบสนะคะที่รักอดทนนะคะพี่เบสจะบอกน้องว่าเรียนไม่เก่งดีกว่าเก่งแต่ไม่เรียนเด็กๆมองตรงมาทางนี้พี่เบสไม่ให้เลยไปละ เด็กๆจ๋า วันนี้คุณลำบาก โทษนะ คุณอาจจะไม่ลำบากเท่าพี่ก็ได้มั้ง วันนี้คุณบอกว่าพี่ขา บ้านหนูไม่สบายเลย บ้านพี่ในอดีตอาจจะไม่สบายมากกว่าบ้านน้องก็ได้มั้ง พี่จ๋าพ่อแม่หนูไม่ดีเลย พ่อแม่พี่ก็ไม่ได้ดีมากมายแค่เขาเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดของพี่ก็แค่นั้นเอง วันนี้เด็กๆบอกว่าหนูอยากมีเงิน ซื้อไอ้นั่นเหมือนเพื่อนหนูอยากมีเงินไปเที่ยวเหมือนเพื่อนหนูอยากมีเงินกินฟาสต์ฟู้ดกิน KFC เหมือนคนอื่นเด็กๆมองหน้าพี่สิ แล้วที่มีชีวิตอยู่วันนี้ยังไม่พออีกเหรอคะ เด็กๆรู้ไหม คน 200,000 คนฟังนะ ต่อ1 ปีประเทศไทยมีเด็ก 200,000 ศพที่ถูกทำแท้งสำเร็จ เพราะพ่อแม่ที่ไม่เอาลูกค่ะ แล้วที่ยังไม่ได้สำรวจนะน้องพี่เบสว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่ 200,000 ศพค่ะ เขาทำแท้งง่ายมากเลยเด็กๆรู้ไหม ที่ทำแท้งเถื่อนนะคะ มีมากกว่าโรงรับจำนำซะอีก และเด็กๆ 200,000 ศพไม่ได้ลืมตามานั่งมองหน้าพี่แบบน้องเพราะพ่อแม่มันไม่เอา น้องบอกว่าชีวิตหนูไม่ดีเลยแล้วทำไมพ่อแม่น้องเก็บน้องไว้ตั้ง9 เดือนนะคะ ชีวิตผมไม่ดีเลยพี่ แล้วทำไมพ่อแม่เลี้ยงเด็กดื้อๆอย่างน้องมาได้จนถึงวันนี้ หนูไม่ได้กินอะไรอย่างที่หนูอยากกิน แล้วซากศพ 200,000 ศพนั้นเคยกินอะไรไหมคะ พอพ่อแม่มันรู้ว่าอยู่ในท้องก็หาวิธีเอาออกสารพัด แต่พ่อแม่น้องไม่ทำกับน้องค่ะ แม้ว่าน้องจะเคยด่าเขา เคยคิดลบหลู่เขาเคยเถียงเขาเคยรักคนอื่นมากกว่าเขามองหน้าพี่ มองปากพี่ เขาก็ไม่ฆ่าคุณ และไม่เคยคิดจะฆ่าด้วย ในความร้อนนี้เชื่อไหมว่าพ่อแม่คุณกำลังอยู่ในที่ที่ร้อนกว่าเรา ในความนั่งแล้วเมื่อยพี่ลำบาก พ่อแม่คุณทำงานลำบากกว่านี้อีก คุณลองคิดถึงคนอื่นบ้างดีไหมคะ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าหนูไม่ค่อยได้กินอะไรดีๆพี่ ไป พี่จะพาไปที่ใต้สะพานลอยบางที่ที่พี่ชอบไปแอบดู ที่มีเด็กบางคนมันคุ้ยถังขยะค่ะ แล้วหาเศษที่คนอื่นกินไม่หมดมากิน น้องกินดีกว่าเขาเยอะเลย พี่วันนี้หนูไม่สวยเลยค่ะ ไป จะพาไปดูเด็กพิการซ้ำซ้อนในบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนที่พี่เคยไปบรรยาย อย่าว่าแต่หน้าตาไม่ดีนะ หูตาจมูกบางคน ไม่เป็นรูปทรง หัวเหอเละเต็มไปหมดเลยค่ะ น้องหน้าตาดีกว่าเขาอีก น้องบอกพี่จ๋าหนูทำอะไรไม่ค่อยได้เลยมือหนูไม่เก่งอะไรเลย ไปดูคนมือขาดขาขาดกัน น้องบอกพี่เบสหนูเรียนไม่เก่งไป จะพาไปดูคนที่เกิดมาแล้วสมองอะค่ะ ไม่รับรู้อะไรเลย น้องโชคดีกว่าเขาตั้งเยอะนะ และถ้าวันนี้น้องบอกว่าพี่พ่อแม่หนูไม่ดีเลยไป พาน้องเข้าคุกพี่ไปบรรยายในคุกบ่อยมาก พาไปดูผู้หญิงผู้ชายที่นั่งอยู่ที่นั่นบางคน คลอดลูกที่นั่น ตัวเองค้ายาค่ะแต่ดันเอาลูกไว้ในท้องด้วยลูกก็คลอดออกมาแบบเด็กขี้คุกค่ะ บางคนบอกพ่อแม่หนูไม่ดีไปเดี๋ยวพาไปดูผู้ชายผู้หญิงบางคนที่ไม่รับผิดชอบลูกตัวเอง วันนี้เด็กๆมองหน้าพี่นั่งตัวตรงๆอึ๊บเดี๋ยวพี่เบสจะปล่อยแล้วค่ะ พี่เบสต้องการพูดกับน้องๆให้น้องๆได้ยินชัดๆว่า ที่รักจ๋า ที่รักจ๋า เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า วันนี้ น้องพอเห็นเหตุผลที่พี่มายัง พี่มาให้กำลังใจคุณนะ ดุบ้างด่าบ้างแน่นอนพี่ hardcore ค่ะ แต่เวลาใจดีพี่ก็ใจดีสุดๆเด็กๆฟังพี่นะ ถ้าครั้งหนึ่งพี่ไม่เคยลำบากมากๆวันนี้พี่จะไม่เลือกยืนอยู่ในที่ร้อนๆแบบนี้ ยืนพูดแบบที่ตัวเองวูบวูบวูบตลอดเวลาแบบนี้ แต่เป็นเพราะ พี่มาจากดิน วันนี้ พี่เลยภาคภูมิใจที่ได้กลับมาทำให้ดิน หนักแน่น และก้าวไปเป็นดาวให้ได้ มองตรงมาทางนี้ค่ะพี่เบสขออนุญาตให้น้องมองตรงมาทางนี้นะ วันนี้น้องๆบอกว่า หนูลำบากค่ะพี่ขา หนู ไม่มีกำลังใจ พี่เบสขอให้น้องๆดูภาพนี้ได้ไหม ดูภาพคนคนหนึ่งที่เขาไม่มีอะไรเลยแต่เขาเป็นผู้ให้ และเขาไม่ย่อท้อที่จะทำความดี การให้ เป็นเรื่องสำคัญและยิ่งใหญ่มากนะที่รัก พี่เบสจะให้พี่กิ๊กเปิดภาพนี้ให้น้องดู เด็กๆมองตรงมา แล้วช่วยคิดตามพี่เบสหน่อยได้ไหมคะ คุณเรียกร้องแต่ว่าคนอื่นจะให้อะไรกับคุณ เรียกร้องความสนใจอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วคุณเคยคิดจะให้อะไรกับใครบ้าง ผู้ชายคนนี้ ช่วยชีวิตเด็กผู้ชายที่ขโมยไว้ เขาไม่มีอะไรเยอะแยะเหมือนเรานี่แหละลูก แต่พี่ว่าเขาน่ารักตรงที่เขารู้จักให้ และ น่ารักตรงที่เขามีคุณค่า โฆษณาจากเรื่องจริงนะลูกนะ แล้วน้องดูภาพนี้ค่ะ พี่เบนขอหยุดไว้ที่ภาพนี้ เบนอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะที่รักนะ เขาอ่านว่า Giving is the best communication แปลเป็นภาษาไทยคือการให้ มันเป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดในโลก คนคนนี้ รู้เห็นปะ คนขายก๋วยเตี๋ยว ยื่นมือไปช่วยเด็ก ขี้ขโมยขโมยไปไหน ขโมยไปให้แม่ค่ะแม่ป่วยหนัก ไม่มีตังมาขโมยยาแก้ปวดกับยาแก้ไอไปให้ ผู้ชายคนนี้สงสารแถมเกาเหลาให้หนึ่งถุงแล้วบอกว่ากลับไปดูแลแม่ซะ30 ปีผ่านไปผู้ชายคนนี้ยังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ ไอ้ขี้ขโมยคนนั้นได้เติบโตและกลายเป็นหมอ ด้วยแรงบันดาลใจที่ว่าอยากช่วยเหลือคนค่ะ แล้วน้องรู้ไหมว่าเขาไม่ได้เป็นหมออย่างเดียวนะ เขา เป็นหมออาสาที่เดินทางไปตามชนบทแล้วไปรักษาให้ค่ะ เป็นหมอในโครงการของในหลวงค่ะ ขึ้นเขาขึ้นดอยค่ะ ถามว่าเขาได้อะไร เขาได้ตอบแทนใครบางคนที่เคยให้เขาค่ะ เขาได้ตอบแทนความเป็นคนจนของเขา ด้วยการตั้งใจทำความดี เด็กๆมองตรงมาทางนี้แล้วเราจะไปทานข้าวกัน ลูกเอ้ย เชื่อพี่เถอะนะ ทุกคำดุคำด่าคำชมคำปลอบจากพี่ พี่เดินทางมาเพื่อจะบอกคุณว่า อย่าท้อเด็ดขาด เราเลือกเกิดไม่ได้นี่นะ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีคนเก่งได้เหมือนที่ Unithai ตั้งใจให้เราเป็น